สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ข่าวของคลิปนี้นะครับที่เราจะมาหาคำตอบว่าทำไม ยู เอ อี เนี่ยนะครับถึงได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพคัดบอลโลกที่เหลือ หลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ เอ เอฟ ซี มีการประกาศอย่างเป็นทางการการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบที่สองในอีกสามนัดที่เหลือซึ่งประเทศไทยนะครับกับ ยู เอ อี มีการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพก่อนสุดท้ายเนี่ย เอ เอฟ ซี จะเลือก ยู เอ อี เป็นเจ้าภาพแทนล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลมีการเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่สมาคมกีฬาฟุตบอลมีการยื่นความจำนงเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันได้มีการเสนอความพร้อมของประเทศไทยในด้านต่างๆอย่างเต็มที่ทั้งสนามการแข่งขันสนามซ้อมโรงแรมที่พักและมาตรการต่างๆอย่างไรก็ตามในกรณีที่ทาง เอ เอฟ ซี ได้เลือก ยู เอ อี นั้นก็มองว่าด้วยเกมที่การแข่งขันของ ยู เอ อี เนี่ยที่ต้องเล่นในบ้านของตัวเองมีมากกว่าสามชาติรวมไปถึงความพร้อมในด้านต่างๆทั้งการถ่ายทอดสดที่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดรวมไปถึง เคยจากการแข่งขันรายใหญ่ๆอย่างเอเชียนคัพมาในครั้งล่าสุดและที่สำคัญสุดในขณะนี้ทาง ยู เอ อี ได้มีการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็มีความเป็นไปได้ที่จะให้ชาติต่างๆเข้าประเทศโดยที่ไม่ต้องกักตัวหรือเก็บกักตัวด้วยระยะเวลาน้อยที่สุดอีกทั้ง ยู เอ อี มีนโยบายที่พร้อมให้ชาติอื่นเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยไม่ต้องกักตัวก่อนเข้าประเทศจึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งข้อที่ให้ เอ เอฟ ซี นั้นพิจารณาด้วย สำหรับข่าวต่อไปสมาพันธ์ฟุตบอลสิงคโปร์นะครับมีการจับมือกับกระทรวงวัฒนธรรมชุมชนและเยาวชนแล้วก็กระทรวงการศึกษาในการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนในประเทศเพื่อเป้าหมายฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายปี สองพันสามสิบสี่ หรืออีก สิบสาม ปีข้างหน้าโดยจะมีการยกเครื่องระดับความสามารถของนักกีฬาในระดับเยาวชนให้สูงขึ้นผู้ฝึกสอนนะครับที่มีคุณภาพและเพิ่มจำนวนตัวเลือกของผู้เล่นในประเทศให้มีจำนวนที่มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทางด้านของเบอร์นาร์ดตันรองประธานสมาพันธ์ฟุตบอลสิงคโปร์นะครับเผยถึงโครงการนี้ว่าเป้าหมายถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญถ้าเราสามารถสร้างระบบพื้นฐานได้รวมไปถึงการมีส่วนร่วมกับแฟนบอลที่เข้ามาสนามการแข่งขันที่มีนักเตะหลายๆคนที่มาจากครอบครัวต่างๆแน่นอนว่าเราไม่ได้มองเป้าหมายของฟุตบอลโลกอย่างเดียวเรากำลังหาเส้นทางที่จะยั่งยืนในการยกระดับทีมชาติแบบโครงสร้างที่จะมีหลักสูตรวิธีการเล่นแบบครบวงจรรวมไปถึงให้เด็กๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีเข้าสู่โรงเรียนฟุตบอลได้มากขึ้นอีกทั้งยังมีการใช้วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีเพื่อยกระดับมาตรฐาน การปฏิบัติงาน เราต้องการให้นักเตะประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน ต่อกลุ่มประชากรตามรุ่น หนึ่งพัน คน เพื่อนำไปฝึกฝนอย่างเข้มข้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สิงคโปร์มีการตั้งเป้าหมาย ที่จะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สิงคโปร์ก็เคยผุดไอเดีย โก สองพันสิบ เพื่อโอกาสฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จพร้อมกับถูกกลืนหายไปด้วยความล้มเหลวที่เกิดขึ้น แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ โครงการนั้นเนี่ยทำให้สิงคโปร์ก้าวขึ้นมาพังงาดเป็นแชมป์ระดับภูมิภาคถึง สี่ สมัย คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปี สองพันสี่ ปี สองพันเจ็ด แล้วก็ปี สองพันสิบสอง ในรายการไทเกอร์คัพ หรือว่าชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง